วันนี้ Motor Mania จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 Suzuki Ciaz รถซีดานที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดีขึ้นและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่คุ้มค่าและประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Ciaz 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม ไฟหน้าเลดแบบใหม่มาพร้อมระบบ Daytime Running Light ให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความปลอดภัย ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยให้ตัวรถดูทันสมัย ด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและโดดเด่นมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ 2025 Suzuki Ciaz ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุภายในถูกพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้นและให้สัมผัสที่พรีเมียม แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสัมผัสลื่นไหลและใช้งานง่าย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายตลอดการเดินทาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นและมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Suzuki Ciaz 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งด้านพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้การขับขี่มีความนุ่มนวลขึ้น ลดแรงกระแทกขณะขับขี่บนถนนที่ขรุขระ ทำให้ Suzuki Ciaz เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง Suzuki Ciaz 2025 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และบางรุ่นย่อยอาจมาพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้น โดยรวมแล้ว 2025 Suzuki Ciaz เป็นรถซีดานที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่มีดีไซน์หรู สมรรถนะดีและประหยัดน้ำมันในราคาที่คุ้มค่าตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่อง Suzuki Ciaz รุ่นใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม Motor Mania ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า